วันนี้เรามีเค้กขนาดใหญ่มาให้ชมกันค่ะ ลูกค้าบีบมาว่าอยากได้เป็นเค้กขนาด สิบห้า ปอนด์ทรงสี่เหลี่ยมเพื่อนำไปใช้ในโอกาสพิเศษ ทั้งงานฉลองวันครบรอบ และวันเกิดในก้อนเดียวกัน ตัวเค้กเราปาดครีมสีขาวเนียนสวย รอบๆเค้กแต่งด้วยการบีบจุดครีมสีขาวอย่างเรียบหรูรอบด้านข้าง ประดับด้วยผลไม้สดหลากสีสัน ทั้งสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ และกีวีสีทอง เพิ่มความสดชื่นและความพรีเมียมให้กับเค้กก้อนนี้ มุมเค้กยังตกแต่งด้วยโมเดลทรงกลมสีเงินและสีทอง ช่วยเสริมให้เค้กดูหรูหราและโดดเด่นมากยิ่งขึ้น ตรงกลางเค้กลูกค้าขอใส่เป็นข้อความอวยพร ทั้งคำอวยพรวันเกิดและการฉลองครบรอบ ยี่สิบสอง ปีในก้อนเดียว ถือเป็นเค้กที่รวมทั้งความหมายและความสุขเอาไว้ครบถ้วนเลยค่ะ ถ้าคุณกำลังมองหาเค้กเพื่อฉลองให้กับโอกาสพิเศษแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นงานเล็ก งานใหญ่หรือโอกาสสำคัญใดๆก็ตาม ติดต่อ Cake and Baker ได้เลยนะคะ เพราะเราพิถีพิถันทุกรายละเอียดตั้งแต่การออกแบบการตกแต่งไปถึงรสชาติ เพื่อให้เค้กทุกก้อนที่ส่งมอบเป็นมากกว่าของหวาน แต่เป็นของขวัญที่เต็มไปด้วยความสุขความประทับใจ และความทรงจำที่แสนพิเศษสำหรับทุกโอกาสค่ะ